ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผม มื้อนี้กับมาพบพ่อกับผมอีกคือเก่าคือเดิมครับกับหมอแคนเต๋าครับพี่น้อง มื้อนี้เขาสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินมาลงน้ำลงหนองคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เขาอยู่ที่ริมโขง บ้านเปงจานครับตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย มื้อนี้เขาสิพาพี่น้องมายามตุ้มครับ แต่ว่าเป็นตุ้มแบบตุ้มลั่นแบบเก่าครับมื้อนี้เขาสิเอา ตุ้ม ปลาตะเพียนครับให้พี่น้องเบิ่ง เขาใส่ไว้แล้วครับ ตุ่มแบบใหญ่ๆแบบทึบๆแบบที่เขาเจ้าดักปลาตะเพียนทั้งภาคกลางครับเขาจะเอาตุ่มภาคกลางมาใส่ภาคอีสานล่องเบิ่งครับว่ามันสิเข้าบ่ สูตรเนี้ยที่ใส่กะ สูตรคันเทพที่ผมบอกพี่น้องไปแล้วครับอยู่ในถังผมมาถังหนึ่งครับตุ่มน้อยเฮาขึ้นเมื่อเบิดครับมื้อนี้เอาลงมาอีกสามหลังนี่เดี๋ยวลงมาใส่เพราะว่าปลาน้อยมันถอยครับพี่น้อง บัดนี้รออีกจังน้อยปลาถาเบิ่งปลาสอยมันขึ้นจังสิเอาลงมาใส่อันนี้ผมสิเอาเงียเปลี่ยนเงียลองมาเบิ่งสามหลังนี่ ตุ้มน้อยว่างอยู่เทิงหัวเรือครับ อันนี้มีตุ้มปลาตะเพียนนี่มีสองหลังครับ เขาสั่งมาตั้งแต่อำเภอด่านช้าง บ่ว่ามันด่านอำเภอด่านช้างนะครับ หรือตำบลผมก็บ่จักดอก ทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตุ้มพี่รัก เอ่อช่อง วิถีชาวบ้านครับของเพิ่น เดี๋ยวผมจามให้พี่น้องเบิ่งครับมันเขาพี่น้องอยากได้กะเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อ ให้พี่น้องสั่งซื้อน้ำเพิ่นโดยตรงนะครับเพราะว่าสูตรนี้ผมบ่ได้เฮ็ด ผมจะเฮ็ดแต่ตุ่มล้านครับคันหน่วยมักน้อยๆผมก็เฮ็ดหน่วยน้อยมักหน่วยใหญ่ผมก็เฮ็ดหน่วยใหญ่ สำหรับผู้สั่งตุ้มกะ กำลังสานให้พี่น้องเดี๋ยวนี้ตอนมันซ่าแน่เพราะว่าสร้าง อีกผู้หนึงเพิ่นบ่สานครับเพิ่นบ่เห็นหุง เพิ่นเก็บตาว่าซั่นก็ยังสองคนครับที่เฮ็ดกะซ่าแน่เพราะว่าตุ้มหน่วยหนึงใช้เวลาเฮ็ดประมาณสาม สามมือพี่น้อง เดือนหนึงนี่สิได้ประมาณสิบหน่วยสองคนก็สิได้เศร้าหน่วยครับประมาณนี้อันบ่ได้เฮ็ดหยังแนวอื่น พี่น้องก็อดใจรอเอาครับผู้ใดสั่งได้ทุกคนครับเพราะว่าผมลงคิวให้ไว้ทุกคน เพิ่นก็ทักมาถามก็บ่เป็นหยังพี่น้องแล้วไปตุ่มผมก็ตอบไปมันบ่ทันได้แล้วครับเพิ่นกำลังสานอยู่ไปเรื่อยๆครับตามคิว คันฮอดคิวแล้วผมก็สิทักไปบอกโทรไปบอกคันพี่น้องบ่เอาก็ผมก็จังสิโอนให้ผู้อื่นต่อไปเพราะว่าคิวมันยาวครับ ใจเย็นๆครับผมได้ใส่ได้ใส่เบิดปีเลยครับใส่ตุ้มปลาขาวนี่แต่ว่ายามใดเขาสิใส่ปลาใดใส่ปลาใดครับผม แล้วผมก็ห่างหายพี่น้องไปโดนครับ ยากหลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ยเฮาก็แล้วเขาแล้วน้ำ บัดนี้อากาศมาเปลี่ยนเป็นหวัดไข้พี่น้องลงน้ำบ่ได้ยังว่าเอาตุ่มใหญ่มาใส่สามหลังครับ ตุ้มปลาตะเพียนสองหลัง แล้วก็ ตุ้มใหญ่เฮาหลังหนึ่งครับ อู้อยู่ทางใต้ผมนี่อันนี้หลังนี้อยู่เทิงครับเดี๋ยวสิยามพี่น้องเบิ่งรุ่นไปนำกันครับว่าที่เขาบ่ เนี่ยก็ใส่สูตรของผมเองนี่ละอันละจังน้อยก็ อ๋อฤดูใส่ม่องเฮาก็สิใส่ม่องไล่ม่องเฮาก็สิไล่ม่องให้พี่น้องเบิ่งครับตุ้มเฮาก็ใส่ไปจังซี่ละ พยายามสลับกันไปใส่ม่องแน่หากินแนวอื่นไปแน่ครับ สำหรับตุ้มเฮาก็สิเทศอันใหม่ลงมาแปลกๆเรื่อยๆตุ้มกระตากันยังพี่น้องอยากเบิ่ง เอฟ ซี อยากเบิ่งเดี๋ยวผมจะเอามาเฮ็ดให้เบิ่งครับมันสิเข้าหรือบ่เข้าก็จังไปลุ้นกันติดตามกันครับ สำหรับมื้อนี้เฮามาลุ้นตุ้มอันนี้นำกันก่อนครับพี่น้อง ตุ้มปลาตะเพียนนี่ครับมันสิเข้าหรือบ่เข้าคันมันเข้าผมก็สิถิ่มช่องทางการติดต่อไว้ให้สำหรับภาคอีสานแต่ว่าภาคกลางมันเข้าอยู่แล้วครับเพราะว่าป่ามันหลาย ครับผมบ่เสียเวลาพี่น้องนี่ตุ้มเฮาอยู่นี่ ไปยามไปลุ้นนำกันครับแต่ว่าผมสิลงไปทางปีดอก ครับผมพี่น้อง อันนี้เฮามาลุ้นตุ้มนำกันครับนี่ครับตุ้มเฮาซักไว้นี่ใส่เลิกเติบไปเลยพี่น้องเพียงพอ เอามือใส่เลิกกว่านี้อีกครับอันนี้น้ำมันลงนี่วิดลักจังน้อยเลย นี่ผมเอามาปรับปรุงแบบเฮ็ดเป็นตุ้มแบบภาคอีสานครับให้มันมีหลักเสียบ ตามจริงมาน้ำเพิ่นนี่มันสิบ่มีหลักครับ นี่ผมเฮ็ดเสียกหลักแบบตุ่มล้านอีสานครับ แต่ว่าจักสิมีป่าบ่มีป่าพี่น้องเอ้ย เอาก็ตั้งรุ่นนำกันครับมันสิเข้าหรือบ่เข้า จังใดกะเอ้าดิ้นอยู่ด้วยเหรอพี่น้อง ปลาปะเนาะ โอ้มีอยู่พี่น้อง โอ้มีแต่โลอยู่ครับนี่ นี่เอางาใหม่มันเข้าได้ยังไงวะ นี่พี่น้อง ตุ้มปลาตะเพียนครับนี่ ถังใหญ่เลยครับนี่ ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวผมสิ พิมพ์ช่องทางการติดต่อให้ครับนี่ปลาครับ เขาบ่หลายก็ พอได้กินครับ จักโลโลกว่าอยู่ดอก งาใหม่มันเข้าไปได้จังไดวะ น้ำวนเข้าไปบ่หึ เดี๋ยวเราสิเทพี่น้องเบิ่งครับ ผมกำลังสั่งมาอีกครับสองหน่วย อันนี้เขามีสองหน่วยครับนี่ หน่วยหนึ่งผมสั่งซื้อน้ำเพิ่นครับ อีกหน่วยหนึ่งเพิ่นส่งมาให้ใส่ล่องเบิ่งครับโอ้มันเขามาขัดอันนี้ตายพี่น้อง เขามาขัดฝามันครับ ตายตัวหนึ่ง นี่เขาถิ่มลงน้ำครับเพื่อให้ปลาน้อยกิน ลงไปก็มีประโยชน์ด้วยพี่น้องโมเมนต์เอาถิ่มซื้อๆด้วย น้อยปลาซิวก็ได้กินครับ ถิ่มขึ้นโคกก็ ปลาก็ไม่ได้กิน เท่พี่น้องเบิ่งครับ นี่ หน่อยหนึงครับ โอ้ท่านเบิดอยู่ อีกอยู่ สามตัว น้ำมันใสเหรอพี่น้องปลาซุ่มนี้มันอยากถอยลงเลิกครับ อันนี้เขาก็จะใช้ปลาน้อยปลาซอยปลาหยังไปแล้วครับ ตุ่มเขา หาใหม่ มาใส่แล้วเราก็เอาแปลงล่างครับ ที่ได้ง่ายมองอยู่ นี่ครับหลังหนึ่ง นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องพอได้กินอยู่ครับ ราคาอหยังก็เดี๋ยวผมจะขึ้น ช่องทางการติดต่อของเพิ่นให้ครับ พี่น้องก็เข้าไป สอบถามของเพิ่นโดยตรงนะครับราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วแต่มันมีหลายไส้หลายขนาดอันนี้ไส้ใหญ่ครับนี่ผมออกมา ผมบ่มักอันน้อยนะ ถ้ามันได้ปลาตัวใหญ่ผมก็เลยเอาไส้ใหญ่มา มันใส่มันเข่าปลาตะเพียนครับอันนี้ก็ปลาตะเพียนครับแต่เป็นปลาตะเพียนไฟตะเพียนแดงตะเพียนขาวก็มีอยู่ของบ่หลาย ตัวหนึ่งสองตัว ตัวน้อย เดี๋ยวผมสิใส่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับปลามันที่เข่าตัวใหญ่บ่นี่เขาเพิ่งเอาลงมาใส่ครับนี่ ทั้งมาใหม่ๆนี่ นี่ครับได้เท่านี้ละ สูตรเนี้ยกะคือสูตรของผมเองครับเอาใส่นี่ สูตรของเพิ่นก็มีครับเพิ่นบอกมาคือกัน ง่ายมองพี่น้อง ง่ายมองให้ก่อน มันเขาว่าหลายเฮาก็ง่ายครับ กดวานที่บ่มีป่า โดนเขาจังวนมาใส่หมองเก่า ใส่สามหลักคนนี้ ตุ่มนี่ มันเป็นรุ่นหลังไหมพี่น้อง มียังอีกหลังนึงครับตุ่มนี่ก็ตุ่มใหญ่อีกหลังนึง พอได้กินบ่มื้อนี่ ยามสามหลังกับพ่อ ต้องสิใส่ตุ่มน้อยไปนำแน่
ครับผมพี่น้อง ก็ ก่อนสิพยายามตุ้มลังต่อไป เรามาเบิ่งช่องทางในการติดต่อสั่งซื้อตุ้มครับ ตุ้มตัวนี้ผมได้มาจากช่องวิถีชาวบ้านครับนี่ของพี่รักนี่ พี่น้องสามารถโทรไปตามเบอร์ ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้แล้วก็สามารถ add ไลน์ไปตาม ไอ ดี ไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ สามารถโทรคุยกับเพิ่นได้เลยครับเพิ่นเว้าง่ายใจดีครับพี่รัก คนเว้าง่ายๆ ครับผม ก็เป็นช่องทางในการติดต่อนะครับนี่ บ่เสียเวลาพาพี่น้องไปยามตุ้มรุ่นตุ้มหลังต่อไปครับผู้ใดอยากได้ก็สั่งไปตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ไว้นะครับ ไปรุ่นตุ้มนำกันครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ลมมาแล้วพี่น้องบาด ครับผมพี่น้อง รุ่นอีกหลังนึงครับตุ้มปลาตะเพียนเรา สามหลังครับ ใส่ นี่ห้ามหมอใส่ตุ่มน้อยครับ ตุ่มน้อยหาหมองใส่บ่ทันได้อยู่ อีกหลังนึงครับผม หนาวเราได้ขันลมมาก เอออย่าฝ่าลมกับกูเว้ย ยามตุ่มเดียวกัน ป่ามันเออหลังนี่นะ ปลาไหมครับมีปลาไหมโอ้ง่าครับ ปลาว่าพี่น้อง เฮ้ยดินเด้อ อู้ปากนี่พี่น้อง พี่น้อง หลายอยู่ครับหลังนี่ เห็นบ่ปาก เฮ้ เฮ้ให้ดู เอาเงียบ่เบิดเว้ย เขาอยู่ใส่ไว้หมองเก่าครับ โอ้ยลมมาแล้วหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ฝ่าลมแห้งเด้อปุ้ยมันเฮ็ดยาก เท่พี่น้องเบิ่งเด้อบัด หันกล้องไม่กันเด้อ ถ้าผู้เดียวมันเฮ็ดยาก อึบ อ้าว นี่ครับมันเขาอยู่เด้อพี่น้อง ใส่สูตรเมียผมเด้อครับนี่ เมียของเพิ่นก็มีครับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิเน้นแต่ปลาตะเพียนนะ ของผมนี่เน้นปลาแดงปลาขาวผมเอาได้เบิด นั่นนี่เขาตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่นี่ ใส่ไว้ที่เดิมนี่แหละมีปลาอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เลยอยากได้เดี๋ยวผมขึ้น นั่นไว้ให้ครับ นี่พี่น้อง โตปลาครับนี่ ตุ้มปลาตะเพียนครับผม ใส่ถุงกัน ที่เต้นออก ไม่ได้กินครับ มันดิ้นแห้งเลยขันนี้มันดิ้น นี่ลงไปแล้วหนึ่งตัวครับ นี่จะโตปลาปากสองโตสามโตครับตัวหนึ่งโตไม่ใหญ่ เทใส่ถุงเลยพี่น้อง นี่ก็ยกบ่ขึ้น มันบ่ออกมาว่ะ คือบ่ออก อ้าวตัวนี้มันบ่ออกมาครับ เออ นี่พี่น้องตัวหนึ่ง ตรงนี้ครับ ของโตครับ หลังนี่ ตัวหนึ่งตัวซ้ำนี่ครับ ปลาปาก นี่แหละครับสูตรเนี่ยที่ผมบอกพี่น้องเฮ็ด ว่าเนี่ยบ่เบิดพี่น้อง แสดงว่า ปลาใหญ่เขาก้อนครับปลาน้อยเลยบ่เข้า ถ้ามันเข้าตัวใหญ่ตัวน้อยแบบนี้สิบ่เข้าครับ มันย้าน ครับสองหลัง ผลงานสองหลังเด้อครับตุ่มอันนี้สองหลัง วันนี้ยังตุ่มใหญ่เฮาหลังหนึงครับอยู่ ตุ่มล้านเฮา นี่ก็เดี๋ยวลงใส่หม่องนี้นะครับใส่หม่องเก่านี่ละ เบิดป่าจังง่ายนี้ ไปหม่องใหม่ครับ ผู้ใดอยากได้กะ เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อติดต่อไปหาเพิ่นโดยตรงเลยครับ ราคากับพี่น้องก็ไปคุยเอานำเพิ่น มีหลายไซส์หลายราคาคือกันครับของเพิ่น หลังน้อยเพิ่นก็เฮ็ดหลังน้อยให้มักหลังใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดหลังใหญ่ให้ ปาไว้ก่อน เดี๋ยวจังสิพาไปลุ้นหลังใหญ่อีกครับหลังหนึ่ง สามหลังครับ ตุ้มน้อยเฮากำลังเอาลงมาใส่ครับ ถ้าผมเปลี่ยนเหยื่อแล้วสิลองเอาเหยื่อปลาน้อยใส่เบิ่งครับสิมีปลาน้อยบ่ น้อยพาพี่น้องไปใส่หม้องครับ รักให้พี่น้องที่หากิน ใส่แล้วเราต้องล้างสิเด้อครับ บ่ล้างบ่เข้าได้ปลา ล้าง เอ้า จังไปยามหลังนั่นพี่น้อง ครับท้ายยาวหลายก็คลิปยาวโพด ตัดไว้ส่ำนี้ก่อนครับ รุ่นหลังนั่นที่ผมสิเอาหลังนี้ใส่
หนาวก็หนาวครับ พี่น้อง
ครับผมพี่น้อง ยามตุ้มใหญ่เฮาครับบัดนี้ ตุ้มเฮาใส่ไว้สามหลังเลยครับพี่น้อง ตุ้มตะเพียนสองหลัง ตุ้มใหญ่หนึ่งหลังครับ ตุ้มน้อยบ่ทันเอาลงมาใส่ครับเอาลงมาสามหลังมื้อนี้ มาลองเหยื่อ ปลาน้อยมาจังสิเอาลงมาใส่ครับ ช่วงนี้ปลาน้อยมันหายไป ตุ้มใหญ่เฮาครับ เขาบ่เขาก็ต้องลุ้นกัน มีปลาหรือเปล่าไม่รู้ นี่ได้เหรอพี่น้อง โอ้ นี่ พี่น้อง ใหญ่เฮา การอยู่นี่ครับ จะเทพี่น้องดู โอ้ล่มเด้อพี่น้อง นี่ยกนี่ครับ เพี้ยนกับเขาครับ ตัวใหญ่กับเขากันครับตุ่มมัน มือเขามือบ่ ทุ่มตัวใหญ่แต่ว่าปลาน้อยเขาทุกมือครับเขา ใช่ใช่ถุงเลยครับ สามหลังก็พอได้กินพี่น้อง ทั้งมือกับเขาโต๊งสิครับ ตอนนี้มันก็ใส่ไงดิ โอ้ เอาเทก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ล่มมาแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ครับ คล้อง ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้พุ่นละพร้อมพุ่นละ ล่มมา อึ๊บ เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่น้อง อุ้มชามหลังครับ นี่ละผลงานเฮามื้อนี้ได้ช่ำนี้ครับ ว่าตุ่มน้อยเฮาขึ้นเมื่อเบิดแล้ว ปลาน้อยมันอยากหายครับผมเลยเอาขึ้นเมื่อ มันถอยแล้วครับปลาทุ่มนี้ บัดนี้ก็หนาวอีหลีก็แม่นปลาไส้ปลาสอยครับปลาขาว น้อย กับปลานี่แหละ ปลาปาก จังน้อยมันก็ขึ้นครับ รุ่นจังซี่นะ ปากรุ่นนี้ อืม มันก็โยกเยกโยกเยกแล้ว ล่มอ่ะ ใส่เอาลงใส่ก่อนพี่น้อง ตอนใส่คือสิบ่ได้ใส่เบิ่งเด้อพี่น้องมันล่มแล้ว ครับผมพี่น้อง กการยามตุ้มเฮากะเสร็จสิ้นลงไปครับ เฮาใส่สามหลังตุ้มปลาตะเพียนสองหลังแล้วก็ตุ้มใหญ่หลังหนึ่งครับ ตุ้มน้อยมันบ่ถือครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลาซุ่มมันเข้าตุ้มน้อยมันอยากถอยครับ มันลงลึก เฮาก็ท่าพุ่นแหล้วครับช่วงมันขึ้นอีกเที่ยหนึ่งพุ่นแหล้วครับ จักหน่อยก็มันยามปลาสร้อยขึ้นพี่น้องจั่งสิเอาลงมาใส่อีกมื้อนี้ก็เอาลงมาใส่ดอกสามหลังเอาเหยื่อปลาน้อยมาใส่เบิ่งถ้ามันเข้าก็จั่งสิเอาซุมนั้นลงมาคันบ่เข้าก็สิเอาขึ้นไว้ซะก่อนครับตุ้มน้อย ครับผม ก็ ปลาเฮาก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับนี่สามหลังก็ได้ หลายโลอยู่ดอก ปลาตัวใหญ่พร้อมครับ คัน นั่นเฮาก็สิเอามองมาใส่พี่น้องบัดนี้ ปลาแบบตุ่มมันบ่อยากเข้ามันก็เข้าพอได้กินอยู่ครับเว้าพื้นใส่แต่ว่าหั้นบ่เข้าหลายแต่ คือยามผมใส่ทีแรกครับ ตอนนั้นเพราะว่าช่วงนั้นปลาใหญ่มันขึ้นมาฝั่งครับเดี๋ยวนี้มันถอยลงเลิกครับสังเกตเบิ่งเขาเจ้าไหลมองหั้น ไหลมองน้อยถืกอยู่เลิกก็แสดงว่าปลาน้อยมันลงไปพู้นครับ จักหน่อยก็สิแม่นปลาสร้อยปลาขาวขึ้นปลาค่อยลามขึ้นนะครับ จั่งสิเอาตุ้มน้อยมาใส่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่เราก็สิเอาแต่ตุ้มซุมนี้ลงมาใส่ครับ แต่ เอฟ ซี บางคนก็ขอมาว่าอยากเบิ่งเอากระต่าใส่เดี๋ยวผมกำลังเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดแล้วเดี๋ยวผมสิเอามาใส่ให้เบิ่งซุมกระต่าว่ามันสิเข้าบ่ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับจักหน่อยก็พาพี่น้องไปหาอยู่หากินหาใส่มองไปคือเก่านั่นล่ะครับ แล้วมื้อแลงผมสิว่าสิเอาลองมาใส่เบิ่งอยู่หามันถูกน้ำมันอยากใสแล้วพี่น้อง ครับผม ก็ขอบคุณทั้ง พี่รักนำครับทั้งช่องวิถี ชาวบ้านที่เพิ่นส่งตุ่มมาให้ใช้ให้ทดลองเบิ่งก็เข้าอยู่ครับหมานอยู่ได้อยู่ได้กินอยู่นี่สองหลังก็ได้ ก็กำลังสั่งมาอีกครับสองหลังเดี๋ยวเพิ่นส่งมาแล้วแต่บ่ทันฮอดครับเดี๋ยวมันตุ่มมาเดี๋ยวผมสิมาใส่พี่น้องตื่มกัน เบิ่งอีกลุ้นไปนำกันอีกครับว่ามันสิเข้า ตัวน้อยเข้าตัวใหญ่ครับอันนี้ก็ได้ตัวใหญ่สองตัวครับมื้อนี้ ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ช่องของผมก็ได้ก็ขอพี่น้องสุผู้ทุกคนนั่นล่ะ ทั้งพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลก็ดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวนำก็ขอให้อยู่ดีมีแรงครับผมความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปในครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ